หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่อง กระบี่จงมา ประพันธ์โดยเฟิงฮั่วซี่จูโหลัดดาอนันต์ผู้แปลหนังสือเสียงโดยลุงทีอินซีเหมัน บทที่สิบห้ากำราบ ในขณะที่เด็กหนุ่มเดินอยู่ในตรอกหนีผิงก็เจอเข้ากับจื้อกุยสาวใช้ของซ่งจีซินพอดีหลังจากที่นางพาหญิงสาวร่างสูงไปส่งที่บ้านของกู้ช่านแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนกลับบ้านแต่ออกจากซอยไปเดินเล่นดูร้านค้าเล็กๆที่อยู่ในตรอกซิ่งฮวาแม้ว่าจะไม่ได้ซื้ออะไรแต่อารมณ์ของนางก็ยังดีอยู่ไม่น้อยจึงกระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริงไปตลอดทางเด็กสาวที่เติบโตจากชนบทบ้านป่าซึ่งมาพร้อมกับกลิ่นอายของต้นไม้ใบหญ้าเมื่อเทียบกับคุณหนูตระกูลใหญ่ที่เก็บซ่อนตัวอยู่ในจวนหลังโตโออาแล้วย่อมมีกิริยาที่แตกต่างกันพอนางเห็นเด็กหนุ่มรองเท้าแตะก็ไม่ได้ก้มหน้าก้มตาวางตัวสำรวมเหมือนเช่นที่เคยทำแต่พอสาวเท้าเร็วๆเบี่ยงตัวเดินผ่านเขาไปแล้วกลับหยุดชะงักฝีเท้าจ้องมองเพื่อนบ้านที่ไม่ได้พูดคุยกันบ่อยนักคนนี้แล้วทำท่าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เฉินผิงอันยิ้มให้นางก่อนจะวิ่งเหยาะๆผ่านนางไปจากนั้นเขาก็เริ่มวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆจื้อกุยที่ยืนอยู่ตรงปากทางเข้าตรอกหนีผิงหันมองตามเขาเงียบๆเด็กหนุ่มยากจนข้นแค้นที่วิ่งตะบึงอยู่ภายในแสงอาทิตย์ดูคล้ายแมวป่าเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตตัวหนึ่งที่คอยวิ่งเพ่นพ่านไปทั่วทิศแม้หน้าตาจะไม่โดดเด่นแต่กลับแข็งแกร่งทรหดอดทนเด็กสาวไม่เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนในเมืองแห่งนี้เท่าใดนักเพราะผลพวงมาจากนิสัยประหลาดของเด็กหนุ่มซ่งจีซินไม่ว่าสาวใช้ผู้ถูกตั้งชื่อว่าจื้อกุยจะไปตักน้ำที่บ่อโซ่เหล็กไปซื้ออาหารหรือไปซื้ออุปกรณ์ในห้องหนังสือมาเพิ่มให้แก่คุณชายของตัวเองก็มักจะให้ความรู้สึกแปลกแยกไม่เข้ากับผู้คนเสมอและนางเองก็ไม่มีเพื่อนวัยเดียวกันบางครั้งที่เจอคนรู้จักก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาสำหรับชาวบ้านของเมืองเล็กที่ชื่นชอบความสนุกสนานคลึกครื้นแล้ว เด็กสาวที่เป็นเช่นนี้จึงยากที่จะให้ความสนิทสนมด้วยได้ในด้านนี้แม้ว่าสภาพการของเฉินผิงอันจะคล้ายคลึงกับสาวใช้จื้อกุยอยู่บ้างแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือแม้ว่าเด็กหนุ่มเองก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันทว่าในความเป็นจริงแล้วนิสัยของเขาไม่เคยเป็นที่รังเกียจของผู้คนกลับกันคือเด็กหนุ่มมีนิสัยอ่อนโยนและเป็นมิตรเขาไม่เคยทำตัวก้าวร้าวขัดหูขัดตาใครเพียงแต่เป็นเพราะความยากจนซ้ำยังเสียงานที่เตาเผามังกรไปจึงเป็นเหตุให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพื่อนบ้านไม่สนิทสนมคุ้นเคยกันนักแน่นอนว่าในบรรดากลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในตรอกหนีผิงเองก็มีข้อห้ามบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้อย่างแน่ชัดเกี่ยวกับวันเกิดของเด็กหนุ่มอยู่จริงวันที่ห้าเดือนห้าตามประเพณีของเมืองแห่งนี้ถือเป็นวันอัปมงคลที่ห้าพิษปรากฏขึ้นพร้อมกันวงเล็บเนื่องจากวันที่ห้าเดือนห้าเป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศจีนชาวจีนเชื่อว่าฤดูร้อนมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บและสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นโดยเฉพาะสัตว์มีพิษและห้าพิษในที่นี้หมายถึงสัตว์มีพิษที่ประกอบไปด้วยแมงป่องงูตะขาบคางคกและตุ๊กแก่เด็กหนุ่มเกิดในวันที่บวกกับที่บิดามารดาของเขาต่างก็จากโลกนี้ไปแล้วเฉินผิงอันกลายมาเป็นเพียงต้นกล้าโดดเดี่ยวต้นสุดท้ายของครอบครัวแน่นอนว่าย่อมทำให้คนรู้สึกตะขิดตะขวงใจโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ที่ชอบไปหาเรื่องสนุกทำใต้ต้นไหวบริเวณที่ค่อนข้างจะวางตัวห่างเหินกับเด็กหนุ่มอีกทั้งยังสั่งห้ามไม่ให้เด็กๆในตระกูลของตนใกล้ชิดกับเฉินผิงอันแต่ทุกครั้งที่เด็กๆเหล่านั้นทำสีหน้าไม่เต็มใจซักไซ้ถามว่าเพราะเหตุใดเหล่าผู้เฒ่ากลับพูดไม่ออกและเวลานี้เองที่ชายร่างสูงเพรียวผู้หนึ่งเดินออกจากตรอกเล็กมาหยุดยืนอยู่ข้างกายเด็กสาวสาวใช้จื้อกุยหันหน้ากลับมามองก่อนจะเดินผ่านอีกฝ่ายไปโดยไม่คิดเสวนาด้วยแม้แต่คำเดียวคนผู้นั้นจึงหมุนตัวเดินเคียงบ่านางกลับเข้าไปในตรอกหนีผิงอีกครั้งเขาก็คือฉีจิ้งชุนอาจารย์แห่งสถานศึกษาบัณฑิตผู้เป็นลูกศิษย์ของสำนักขงจื้ออย่างแท้จริงเพียงคนเดียวของเมืองเล็กเด็กสาวไม่หยุดฝีเท้ายังคงก้าวต่อไปด้วยสีหน้าเย็นชาพวกเราสองคนน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลองวงเล็บเปรียบเปลยว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ข้องเกี่ยวกันไม่ดีหรอกหรืออีกอย่างท่านก็อย่าลืมละว่าก่อนหน้านี้เป็นเพราะตัวท่านได้เปรียบมีสถานะสูงสักกว่าข้าเป็นเพียงสาวใช้ชาติกำเนิดต่ำต้อยแน่นอนว่าย่อมได้แค่อดกลั้นฝืนทนแต่เมื่อช่วงไม่นานที่ผ่านมาดูเหมือนสำนักที่ไม่รู้ว่าอยู่ห่างไกลกี่สิบล้านลี้ของท่านแห่งนั้นจะเกิดปัญหาใช่ไหมตอนนี้ท่านจึงเป็นเพียงน้ำบ่อส่วนข้าเป็นน้ำคลองอาจารย์ฉีแขกผู้ไม่ได้รับเชิญของตรอกนี้ผิงยิ้มบางๆกล่าวว่าหวังจูช่างเถอะในเมื่อเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม จะเรียกว่าเรียกเจ้าว่าจื้อกุยก็แล้วกันจื้อกุยเจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าแม้เจ้าจะได้รับการดูแลจากฟ้าดินถึงจึงถือกำเนิดขึ้นมาเพราะโชคชะตาแต่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะไม่มีวิธีปราบความชั่วร้ายหรือเจ้ารู้สึกว่าเมื่อหลายพันปีก่อนที่อริยะสี่ท่านผู้เป็นดังเทพมังกรเห็นหัวไม่เห็นหางพร้อมใจกันจับมือเยื้องกลายมายังที่แห่งนี้แล้วตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นด้วยตัวเองเป็นเพียงคำพูดปากเปล่าโดยที่ไม่ได้ทิ้งวิธีการรับมือไว้ภายหลัง จะว่าไปแล้วเจ้าก็เป็นแค่กบในกะลาตัวหนึ่งเท่านั้นฟ้านั้นสูงแผ่นดินก็กว้างใหญ่เกินกว่าที่ทัศนียภาพในกะลาของเจ้าจะเทียบเทียมได้เด็กสาวขมวดคิ้วอาจารย์ฉีท่านเองก็ไม่ต้องเอาคำพูดพวกนี้มาข่มขู่ข้าข้าไม่ใช่ซ่งจีซินนายน้อยของข้าที่สนใจในคำพูดเลิศหรูฟังดูสง่างามของท่านแล้วก็ไม่เคยเชื่อไม่สู้ท่านพูดเข้าประเด็นจะดีกว่าจะเป็นจะตายก็ดีจะอยู่ด้วยกันหรือแยกย้ายก็ช่างข้าล้วนพร้อมน้อมรับปัญญาชนสำนักของจื้อวัยกลางคนพยักหน้ารับอย่างเชื่องช้าข้าขอแนะนำเจ้าว่าเมื่อออกไปจากกรงขังแห่งนี้แล้ววันหน้าก็อย่าได้กลับเข้ามาอีกจับปลาในบ่อที่น้ำแห้งขอดล้วนไม่เป็นผลดีกับใครโดยเฉพาะเมื่อเจ้าและเขาต่างก็เหยียบย่างลงบนมหามัคคาแห่งการฝึกตนไม่ว่าจะได้เป็นคู่บำเพ็ญตนกันหรือไม่ก็ควรจะเก็บความห้าวเหิมลงไปอย่าได้ทำตัวโอหัง วางอำนาจบาดใหญ่นี่ไม่ใช่คำขู่แต่เป็นถ้อยคำจากใจจริงก่อนที่จะต้องจากกันถือว่าเป็นคำเตือนด้วยความหวังดีจากข้าตามหลักแล้วสถานะของคนทั้งสองต่างกันราวฟ้ากับเหวทว่าสาวใช้จื้อกุยกลับไม่มีท่าทางนอบน้อมซ้ำยังเหมือนวางตัวข่มปัญญาชนสำนักของจื้ออยู่ด้วยนางเอ่ยเย้ยหยันความหวังดีหลายพันปีที่ผ่านมาพวกผู้ฝึกตนที่เก่งกาจอย่างพวกท่านทำตัวสูงส่งเหนือผู้ใดกำหนดพื้นที่หนึ่งให้เป็นดั่งกรงขังมองสถานที่แห่งนี้เป็นเทือกเขาไร่นาปีนี้เก็บเกี่ยวปีหน้าถอนดึงทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมานับพันปีไม่เคยเปลี่ยนทำไมพอมาตอนนี้ถึงเริ่มคิดจะทำดีกับมารผจญอย่างข้าได้เล่า <laughs> ข้าเคยได้ยินคุณชายพูดประโยคหนึ่งที่พวกเจ้าหลายคนนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนประโยคที่บอกว่าเมื่อไม่ใช่คนเผ่าพันธุ์เดียวกันย่อมมีใจแตกต่างใช่หรือไม่ดังนั้นจะโทษอาจารย์ฉีก็ไม่ได้เพราะอย่างไรซะท่านฉีที่เดินหน้าอย่างต่อเนื่องก้าวออกไปเบาๆหนึ่งก้าวหันมาตอบครึ่งยิ้มครึ่งบึ้งอ๋อ เมื่อก้าวนั้นเหยียบลงพื้นสาวใช้จื้อกุยก็หน้าแปรเปลี่ยนสีเล็กน้อย ไม่รู้ว่าคนทั้งสองมายืนอยู่ในสถานที่อีกแห่งหนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่รอบด้านมืดสนิทจนมองไม่เห็นห้านิ้วของตัวเองมีเพียงด้านบนเหนือศีรษะห่างไปไกลเท่านั้นที่มีเส้นแสงซึ่งแฝงเร้นไว้ด้วยปราณศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนสาดส่องลงมาพวกเขาเหมือนตกอยู่ในบ่อน้ำที่ลึกจนมองไม่เห็นก้นและปากบ่อก็มีแสงอาทิตย์เหลืองอร่ามสาดทออาภรณ์สีเขียวของปัญญาชนวัยกลางคนมีประกายแสงพลิ้วไหวเป็นระลอกไม่หยุดนิ่งพลังบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่และซื่อตรงเปล่งประกายเจิดจ้าเด็กสาวมีสีหน้าดูร้ายก่อนเป็นอันดับแรกแต่เพียงไม่นานก็กลับคืนสู่ท่าทางเฉยชาอีกครั้งนางพึมพำว่าเสียงแห่งพระธรรมเป็นดั่งฟ้าผ่าที่ดังข้างหูไม่หยุดพักตลอดหกสิบปีอักขระยันต์ของลัทธิเต๋าเป็นดั่งหนอนที่ชอนชัยกัดแทะไปทั่วกระดูกตลอดหกสิบปีปราณพิสุทธิ์ยิ่งใหญ่แผ่ปกคลุมดาวเดือนไร้ที่ให้คนหลบหนีตลอดหกสิบปีปราณกระบี่แห่งสำนักการทหารดุจแผ่นดินไหวไม่มีที่ใดที่ฝุ่นไม่ฟุ้งตลบทุกๆหกสิบปีก็คือหนึ่งวัฏจักรสังสาร สามพันปีเต็มแล้วไม่เคยมีวันใดที่ได้อยู่อย่างสงบสุขสักวันข้าอยากจะรู้นักว่ารากฐานแห่งมหามัคคาของพวกท่านอยู่แห่งหนใด ตัวอักษรสีดำบนกระดาษขาวของท่านหลักคำสอนยิ่งใหญ่ยามที่ท่านถ่ายทอดความรู้หรือไขข้อข้องใจข้าล้วนได้เห็นและได้ยินแต่กลับหาไม่เจอ นางเหม่อมองชายวัยกลางคนที่แผ่ปราณแห่งความเที่ยงธรรมผู้ที่เป็นอาจารย์ไร้ชื่อเสียงแห่งเมืองกันดารแล้วก็เป็นฉีจิ้งชุนแห่งสำนัก ศึกษาชานหยาลัทธิขงจื้อปัญญาชนคนนี้ที่แม้แต่ขันทีผู้กุมอำนาจของราชวงศ์ต้าสุยก็ยังร้องเรียกว่าท่าน เด็กสาวพลันคลี่ยิ้มเอ่ยถามว่า ท่านจะสอนข้า โน้มนำให้ข้ากระทำความดีอย่างไรหากข้าจำไม่ผิดบรมครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักขงจื้อและหนึ่งในบรรพาจารย์ลัทธิเต๋าต่างก็เคยกล่าวไว้ว่าการศึกษาไม่แบ่งชนชั้นไม่ใช่หรือชายวัยกลางคนส่ายหน้าต่อให้อธิบายคำสอนของอริยะกับเจ้าเป็นหมื่นคำก็ไร้ประโยชน์มองดูเหมือนเด็กสาวกำลังพูดคุยอยู่กับนักปราชญ์สำนักขงจื้อผู้นี้อย่างผ่อนคลายแต่อันที่จริงร่างทั้งร่างของนางกลับแข็งเกร็งประหนึ่งคันธนูที่ถูกง้างสุดสายหางตากวาดมองไปรอบด้านไม่หยุดหวังสอหาช่องโหว่ที่จะคลี่คลายสถานการณ์ตรงหน้าปัญญาชนสำนักขงจื้อแซงทำเป็นมองไม่เห็นการกระทำของนางเพียงกล่าวด้วยรอยยิ้มหยัน ข้ารู้ว่าแท้จริงแล้วเจ้ามีความโกรธแค้นความอาฆาตพยาบาทและจิตสังหารที่เปี่ยมล้นข้าไม่ใช่คนที่ไร้ปราณีต่อคนต่างเผ่าเพียงแต่เจ้าควรรู้ว่าการมีการุณยจิตและเมตตาปราณีที่เกินความจำเป็นหาใช่หลักคำสอนที่แท้จริงของสามลัทธิไม่ นายน้อยของข้ามักจะบ่นเป็นประจำว่าการโต้เถียงเรื่องหลักการกับพวกบัณฑิตเป็นเรื่องที่น่าเบื่อที่สุด เด็กสาวกระตุกยิ้มมุมปากรีดวงตาที่มีลูกตาดำเป็นสีทองทับซ้อนกันสองชั้นคู่นั้นลงที่แท้ท่านก็ใกล้จะตายแล้วจริงๆแน่นอนว่าย่อมไม่มีสิ่งใดให้ยำเกรง จึงยิ่งไม่ควรมีเรื่องด้วย เขายิ้มตอบ คุยกันด้วยเหตุผลไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอแค่ข้าฉีจิ้งชุนยังอยู่บนโลกใบนี้ยังมีสิทธิ์เฝ้าพิทักษ์เมืองแห่งนี้มารผจญเนรคุณอย่างเจ้า ก็อย่าหวังว่าจะพยองได้เด็กสาวชี้มาที่ตัวเอง ถามยิ้มยิ้มว่าข้านะหรือเนรคุณ นักปราชญ์ขงจื้อวัยกลางคนกล่าวด้วยสีหน้าเดือดดาล ปีนั้นตอนที่เจ้าอ่อนแอที่สุดจนจำต้องก้มหัวเป็นฝ่ายยอมทำข้อตกลงกับมนุษย์ใครที่ช่วยเหลือเจ้ากลางตรอกหนีผิงในวันที่หิมะตกหนัก แล้วใครที่ตลอดหลายปีมานี้คอยกลืนกินโชคชะตาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของเขาไปทีละนิดเด็กสาวกล่าวกลั้วหัวเราะ <laughs> หิวก็ต้องหากินอะไรให้ท้องอิ่มนี่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องสมควรแล้วหรอกหรืออีกอย่างเดิมทีเขาก็ไม่มีโชควาสนาที่ยิ่งใหญ่อะไรอยู่แล้วตายเร็วก็ได้ไปเกิดเร็วไม่แน่ว่าชาติหน้าอาจพอมีหวังอยู่บ้าง หากปล่อยคนอย่างเขาที่ไม่ต่างจากจอกแหนไร้รากเอาไว้ในเมืองเล็กแห่งนี้ นั่นมันก็ช่าง นักปราชญ์ขงจื้อสะบัดแขนเสื้อเป็นวงกว้างตวาดขึ้นว่าหุบปากปัญญาชนตะคอกอย่างฉุนเฉียวความลี้ลับแห่งมหามัคคาหลักธรรมชาติแห่งสวรรค์ที่ประจักษ์ชัดแจ้งมีหรือที่คำพูดคำเดียวของคนอย่างเจ้าจะตัดสินได้ชีวิตของแต่ละคนมีโชควาสนาแตกต่างกันเจ้ามีสิทธิ์อะไรไปเลือกแทนคนอื่นเหนือศีรษะของเด็กสาวพลันมีมือยักษ์สีทองส่องแสงสุกสกาวโผล่พรวดออกมา พลังอำนาจหน้าคลั่นคลามดุจฝ่ามือของพระศากยมุนีที่กดลงมาปราบมาร ทั้งเหมือนฝ่ามือสยบความชั่วร้ายของบรรพาจารย์แห่งเต๋าที่กดทับลงบนศีรษะของเด็กสาวอย่างรวดเร็วบีบให้ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีของนางลงไปนั่งคุกเข่าหน้าผากโขกพื้นอย่างแรงเสียงโขกศีรษะดังตึงอึงอน มือทั้งคู่ของเด็กสาวที่ก้มหน้ายันอยู่กับพื้นพยายามจะลุกขึ้น นางที่บัดนี้ไม่อาจมองเห็นใบหน้าส่งเสียงหัวเราะชวนขนลุก <laughs> พวกเจ้าบังคับให้ข้าก้มหัวได้แต่ข้าไม่มีทางยอมรับผิดเด็ดขาดมือใหญ่สีทองที่พลังอำนาจเปี่ยมไพศาลกดศีรษะของนางไว้ก่อนจะดึงขึ้นแล้วกดลงไปให้นางโขกศีรษะอีกครั้งคราวนี้เสียงดังสนั่นดุจเสียงฟ้าผ่ายามวสันตฤดูปัญญาชนสำนักขงจื้อตวาดเสียงหนักอย่าลืมล่ะชีวิตครั้งนี้อริยะผู้เฒ่าเป็นผู้มอบให้เจ้าหาใช่เจ้าช่วงชิงมาเองไหมหาไม่แล้วอย่าว่าแต่สยบเจ้าสามพันปีเลยต่อให้สามหมื่นปีจะไปยากอะไรเด็กสาวที่ถูกกดศีรษะไว้ตลอดเวลาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า วิถีสุนัขของพวกเจ้า ให้ตายข้าก็ไม่เดิน ปราชญ์สำนักขงจื้อยกมือขึ้นสูงแล้วตบลงไปยังความว่างเปล่าเบื้องหน้าอย่างแรงบังอาจจงสยบให้ข้า ท่ามกลางเส้นแสงสีทองอร่ามที่สาดส่องลงมาจากปากท่อพลันมีตราประทับหยกขาวสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างยาวจั่งกว่าชิ้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาตราประทับสลักอักษรเก่าแก่สีแดงสดแสบตาไว้แปดตัว สายฟ้าสีม่วงจำนวนนับไม่ถ้วนแลบปราบล้อมวนอยู่รอบตราประทับคอยส่งเสียงดังลั่นเปรี้ยงเปรี้ยงเมื่อฉีจิ้งชุนออกคำสั่งก็เรียกได้ว่าเพียงเปล่งถ้อยคำเวทคาถาก็ตามมาดังที่เล่าลือกันอย่างแท้จริงตราประทับขนาดใหญ่ยักษ์จึงดิ่งหวบจากด้านบนกระแทกลงใส่กระดูกสันหลังของเด็กสาวที่คุกเข่าอยู่บนพื้นตราประทับขนาดใหญ่ยักษ์ที่แฝงเร้นไว้ด้วยพลานุภาพกดดันหลังหลักเกณฑ์แห่งสวรรค์ชิ้นนี้เหมือนไม่ใช่วัตถุที่จับต้องได้จึงไม่ได้กดทับให้เด็กสาวนอนหมอบลงไปกับพื้นแต่หอบหุ้มสายฟ้าและพายุกระโชกแรงให้ฝังเลื่อมลงไปในพื้นดินอย่างรวดเร็วก่อนจะหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับว่ามีเพียงอานุภาพหน้าครั่นครามแต่ภายนอกทว่าพลังแท้จริงกลับอ่อนด้อยแต่เพียงชั่วพริบตาเดียวร่างทั้งร่างของเด็กสาวก็เหมือนจะถูกอะไรหนักๆกระแทกให้กระดูกทั่วร่างแตกหักจึงนอนพังภาพลงไปกับพื้นภาพอเนจอนาถอย่างถึงที่สุดต่อให้เป็นเช่นนี้นิ้วทั้งห้าของเด็กสาวก็ยังหงิกงอเป็นตะขอพยายามเต็มที่ที่จะใช้เล็บทั้งห้าขีดเขียนตัวหนังสือลงบนพื้นฉีจิ้งชุนสีหน้าไร้อารมณ์กล่าวเสียงเย็น โขกหัวสามครั้งคือให้เจ้าเคารพต่อฟ้าดินสรรพชีวิตมหามัคคา สายตาของเด็กสาวเมื่อลอยไม่ได้ตอบกลับฉีจิ้งชุนสะบัดแขนเสื้อเบาๆสลายอานุภาพยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนหายใจไม่ออกทิ้งไปข้าฉีจิ้งชุนเป็นเพียงนักปราชญ์ใต้สังกัดของท่านอริยะที่เอาตัวไม่รอดเท่านั้นแต่ก็ยังกำราบให้เจ้าโขกศีรษะได้สามครั้งเมื่อเจ้าออกไปหากยังทำตัวตามอำเภอใจไม่กลัวจริงๆหรือว่าจะเจอกับบุคคลที่ไร้เหตุผลยิ่งกว่าเจ้า ซึ่งเพียงแค่เขาชี้นิ้วครั้งเดียวก็บดขยี้เจ้าให้เป็นจุนได้แล้ว ฉีจิ้งชุนถอนหายใจ เจ้าอยู่ที่นี่ถูกคุมขังควบคุมไม่มีอิสระก็จริงแต่เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าบนโลกใบนี้จะมีคำว่าอิสระที่แท้จริงได้อย่างไร บรมครูของสำนักขงจื๊อข้าตั้งระเบียบมารยาทมากมาย ก็ไม่ใช่เพราะหวังแสวงหาอิสระอีกอย่างหนึ่งให้แก่อาณาประชาราษฎร์หรอกหรือ ขอแค่เจ้าไม่ล้ำเส้นไม่ละเมิดกฎเพียงแค่เคารพในมารยาทประเพณีสักวันหนึ่งฟ้าดินกว้างใหญ่จะมีที่ใดที่เจ้าไปเยือนไม่ได้เด็กสาวเงยหน้าจ้องนักปราชญ์สำนักขงจื๊อเขม็งฉีจิ้งชุนเดินออกมาหนึ่งก้าว ฝาดินกลับคืนเป็นปกติเขาและสาวใช้จื้อกุย กลับมาที่ตรอกหนีผิงอีกครั้งแสงอาทิตย์อบอุ่นลมแห่งฤดูใบไม้ผลิโชยพลิ้วเด็กสาวลุกขึ้นยืนโซซัดโซเซใบหน้าซีดเซียวคลี่ยิ้มน้อยๆเผยให้เห็นฟันที่เรียงตัวเป็นระเบียบคำสั่งสอนของท่านในวันนี้บ่าวจำขึ้นใจแล้วฉีจิ้งชุนหมุนกายจากไปโดยไม่พูดอะไรอีกนางพลันถามขึ้นว่าต่อให้ข้าเนรคุณต่อเฉินผิงอันจริงแต่ท่านก็เป็นลูกศิษย์ผู้โดดเด่นของอริยะเล่าเหตุใดถึงนิ่งดูดายเหตุใดถึงโปรดปรานแค่ลูกศิษย์อย่างเจ้าเหยาและคุณชายของข้าแต่กับเฉิงผิงอัน ที่ชาติกำเนิดธรรมดาท่านกลับเฉยชาใส่นี่ต่างจากพ่อค้าที่หากมีสินค้าพิเศษก็เก็บไว้เก็งราคาอย่างทนุถนอมแต่ถ้าเป็นสินค้าชั้นเลวกลับปฏิบัติด้วยอย่างไม่แยแส จะขายได้ราคาดีหรือไม่ก็ไม่สนใจตรงไหนฉีจิ้งชุนคลี่ยิ้มวิถีดำเนินไปอย่างแข็งขันบัณฑิตเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองอย่างไม่หยุดยั้งเด็กสาวงงงันเงาร่างของปัญญาชนสำนักของจื้อหายไปสุดปลายทางของตรอกขนาดเล็กสีหน้าของเด็กสาวพลันเต็มไปด้วยความดูหมิ่นก่อนจะทำเสียงถุยแรงๆไล่หลังอีกฝ่ายนางเดินกระเพลกกลับบ้านตัวเองตอนที่ผ่านบ้านของเฉิงผิงอัน นางพลันสูดจมูกขมวดคิ้วอย่างฉงนสนเท่ เพียงแต่เนื่องจากการฝึกตนของปราชญ์สมควรตายผู้นั้นพังทลาย ความลับแห่งสวรรค์ที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ล้วนถูกเปิดเผย จึงเหมือนเรือลำน้อยที่มีรูรั่วทั่วลำเรือ นางทั้งเอาตัวเองไม่รอดยิ่งไปกว่านั้นยังต้องวางแผนอย่างละเอียดสำหรับอนาคตจึงคลานที่จะสนใจเมื่อนางผลักประตูบ้านให้เปิดออกงูสี่ขาตัวหนึ่งที่มองปลัดปลาดไม่สะดุดตานักซึ่งไม่รู้ว่าออกมาจากหลืบมุมใดก็ได้วิ่งมาหยุดอยู่ตรงเท้าของนางอย่างรวดเร็วจึงโดนนางเตะกระเด็นด้วยความโมโหในห้องของเฉินผิงอันนักพรตหนุ่มนั่งอยู่ข้างเตียงเขาก้มหน้าก้มตาด้วยความขัดเขินเด็กสาวชุดดำที่ก่อนหน้านี้ไม่นานยังเหมือนคนใกล้ตายตอนนี้กลับสามารถลุกขึ้นนั่งได้ด้วยตัวเองแล้วนางกำลังนั่งขัดสมาธิไม่ได้สวมหมวกจึงเผยให้เห็นดวงหน้าที่สร้างความทรงจำอย่างลึกล้ำให้แก่คนมอง แม้เด็กสาวจะเป็นโฉมงามล่มบ้านล่มเมืองคนหนึ่งแต่ว่าความทะนงองอาจความมีชีวิตชีวาของนางที่มากเหลือล้นกลับทำให้คนส่วนใหญ่มองข้ามความงดงามของใบหน้านางไปคิ้วทั้งคู่ของเด็กสาวไม่เหมือนกิ่งหลิวแต่เหมือนดาบเรียวยาวเมื่อนางใช้สายตาที่เต็มไปด้วยแววของการตรวจสอบพินิจพิเคราะห์จ้องมองนักพรตหนุ่มฝ่ายหลังจึงกระวนกระวายทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายแต่กลับร้อนตัวเหมือนวัวสันหลังว่านักพรตหนุ่มกระแอมหนึ่งทีก่อนจะรีบออกตัว <coughs> แม่นางนี่เป็นเรื่องที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่าข้านักพรตผู้ต่ำต้อยเป็นคนช่วยชีวิตส่วนคนที่แบกเจ้าเข้ามาในห้องปลดหมวกคลุมหน้าแล้วก็ล้างหน้าล้างตาให้เจ้าอะไรพวกนั้นคือคนอื่น เขาชื่อเฉินผิงอันคือเจ้าของบ้านเก่าโทรมหลังนี้คือเด็กหนุ่มที่ยากจนดุจถ่านดำ พ่อแม่ตายไปแล้วทั้งคู่เคยเป็นช่างปั้นที่เตาเผามังกรแล้วก็เคยมาขอให้ข้าพเจ้าช่วยเขียนยันให้แผ่นหนึ่งคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ หากแม่นางยังมีอะไรอยากจะถามข้านักพรตผู้ต่ำต้อย รู้เรื่องใดย่อมต้องบอกเจ้าหมดแน่นอน เด็กหนุ่มรองเท้าแตะจึงถูกเขาขายจนหมดตัวเช่นนี้ เด็กสาวพยักหน้ารับไม่ได้อับอายจนพานเป็นความโกรธเพียงแค่กล่าวประโยคที่เต็มไปด้วยความจริงใจอย่างคนใจกว้างว่าขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชีวิตนักพรตหนุ่มที่หัวใจเต้นกระหน่ำรัวแรงยิ่งกว่าเดิมหัวเราะแห้งๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อยแม่นางปลอดภัยก็ดีแล้วเด็กสาวชุดดำถามว่าท่านนักพรตไม่ใช่คนของบูรพแจกันสมบัติทวีปนักพรตหนุ่มถามกลับแม่นางก็ไม่ใช่ใช่ไหมนางอืมรับคำนักพรตเต๋าจึงอืมรับตามไปด้วยนักพรตหนุ่มที่สวมกวานดอกบัวกล่าวยิ้มยิ้มว่าข้านักพรตผู้ต่ำต้อยแซ่ลู่นามเฉินไม่มีฉายาเต๋าเรียกว่านักพรตลู่ก็พอเด็กสาวพยักหน้ารับเบาๆสายตาเหลือบมองกวานที่ครอบศีรษะของอีกฝ่ายนักพรตหนุ่มลังเลเล็กน้อยก่อนจะปลุกความกล้าให้กับตัวเองกล่าวว่า แม้ว่าบางเรื่องเด็กหนุ่มคนนั้นอาจทำอะไรขัดต่อขนบธรรมเนียมไปบ้างแต่ด้วยสถานการณ์คับขันบวกกับที่นักพรตผู้ต่ำต้อยไม่คิดว่าแม่นางจะฟื้นตัวเร็วขนาดนี้ดังนั้นหากมีจุดใดที่ล่วงเกินไปหวังว่าแม่นางจะไม่ถือโทษโกรธเคือง เด็กสาวยิ้มตอบนักพรตลู่ข้าไม่ใช่คนไร้เหตุผล นักพรตหนุ่มหัวเราะร่า <laughs> อย่างนั้นก็ดีอย่างนั้นก็ดีเด็กสาวเลิกคิ้วขึ้นรอยยิ้มของนักพรตหนุ่มจึงแข็งค้างนางกวาดตามองไปรอบด้านด้วยสายตาสงบแล้วจึงเอ่ยเหมือนชวนคุยว่าข้าได้ยินมาว่าอาจารย์ร่วนมือหลอมกระบี่อันดับหนึ่งของทวีปแห่งนี้จะมาเปิดเตาหลอมกระบี่ที่นี่ข้าเดินทางมาก็เพราะหวังว่าเขาจะช่วยหลอมกระบี่เล่มหนึ่งให้แก่ข้านักพรตหนุ่มกล่าวอย่างปลงอนิจจังเฮ้ยหากเป็นเขาจริงๆแล้วก็คิดจะให้เขาหลอมกระบี่ให้ไม่ใช่เรื่องง่ายนักเด็กสาวชุดดำมีท่าทางงุนง่านอย่างเห็นได้ชัดใช่แล้วยากมากและเวลานี้เองเด็กหนุ่มที่มือซ้ายหิ้วห่อยาสมุนไพรหลายห่อมือขวาหิ้วห่อกระดาษเล็กๆอีกห่อหนึ่งก็เคาะประตูตามมารยาทก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นถึงก้าวเร็วๆเข้าข้ามธรณีประตูเข้ามาเอาห่อยาวางไว้บนโต๊ะพลางก็พูดเบาๆว่าท่านนักพรตลองดูว่ามีอะไรผิดหรือไม่ถ้าผิดข้าจะได้เอาไปเปลี่ยนเสียเดี๋ยวนี้ในที่สุดเด็กหนุ่มที่มือขวายังถือห่อกระดาษก็หันกลับมาทางเด็กสาวและนาทีนั้นเด็กสาวชุดดำที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงก็ได้ประสานสายตากับเด็กหนุ่มรองเท้าแตะเด็กสาวชุดดำกล่าวเรียบๆว่ายินดีที่ได้รู้จักบิดาข้าแซ่หนิงมารดาข้าแซ่เหยาเพราะฉะนั้นข้าจึงชื่อหนิงเหยา เด็กหนุ่มรองเท้าแตะตอบกลับโดยพลันยินดีที่ได้รู้จักบิดาข้าแซ่เฉินมารดาข้าก็แซ่เฉินเพราะฉะนั้นสีหน้าของเด็กหนุ่มกระอักกระอ่วนเล็กน้อยแต่เพียงไม่นานเขาก็คลี่ยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้าน ข้าชื่อเฉินผิง อัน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 